ช่วงเช้าวันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมด้วยนายสุภรัตน์อินทราวุธ รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะ เดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านปายสองแง่ ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพลกองร้อยฐานราบที่ 1733 หน่วยเฉพาะกิจสิงหนาทและหมวดตำรวจตระเวนชายแดน 3361 กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 336 โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่กำลังพล สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศชาติ ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านดอยผักกูด ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานและเสื้อกันหนาวพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่โครงการเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความหนาวเย็น โครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านดอยผักกูดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อพัฒนาราษฎรในพื้นที่ให้เข้มแข็งมีส่วนร่วมรักษาประเทศชาติอย่างมีระบบ โดยรวบรวมราษฎรที่อยู่อาศัยอย่างกระจัดกระจายให้มาอยู่รวมกัน โดยจัดตั้งหมู่บ้านตั้งแต่หมู่บ้านปางคามตำบลปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าถึงหมู่บ้านปายสองแง่ตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหมู่บ้านโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยามชายแดนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรและเพื่อประโยชน์ด้านความมั่นคงของประเทศชาติ ซึ่งจัดสรรที่ดินทำกินและฝึกอบรมการทำเกษตรกรรมปศุสัตว์ส่งเสริมให้ราษฎรมีความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามแนวทางคนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีราษฎรเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลาหูจำนวน 23 ครัวเรือน จากการพัฒนาทำให้ราษฎรมีรายได้ต่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นทุกปี จากการประกอบอาชีพทำการเกษตร รับจ้างทั่วไปและค้าขาย เมื่อปี 2567 มีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนต่อปีจำนวน 330,000 บาท เพิ่มขึ้นจากปี 2566 ประมาณ 50,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น